สวัสดีแฟนหงแดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ก็มาเป็น อี พี ที่สอง แล้ว และผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ ห้า ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของช่วงเย็นวันนี้ ด้วยประเด็นข่าวที่เกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงมากที่สุดของทีมเรา และอาจจะเป็นของโลกณเวลานี้เลยด้วยซ้ำกับทางโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ เมื่อเขาเพิ่งทำประตูที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง ของเจ้าตัวในซีซั่นนี้ จากการลงสนาม สิบเอ็ด นัดในการแข่งขันทุกรายการ ในการบุกไปถล่มเอาชนะแอตเลติโกมาดริดถึงถิ่นว่านตาเมโทรโปลิตาโน สามประตูต่อสอง เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา ก่อนหน้านั้นเขาก็ยิงประตูสุดสวย จากการเลี้ยงแหวกผู้เล่นของทางวัตฟอร์ด ก่อนจะปั่นเสียบเสาไกลเข้าไปอย่างงดงามที่สุด ซึ่งเป็นประตูที่ หนึ่งร้อยสี่ ของเขาในเกมพรีเมียร์ลีกอีกด้วย นั่นทำให้เจ้าตัวสร้างสถิติกลายมาเป็นนักเตะแอฟริกันที่ยิงประตูในพรีเมียร์ลีกได้สูงที่สุด เทียบเท่ากับสถิติของดิดิเย่ ดร็อกบา อดีตดาวยิงระดับตำนานของเชลซีที่ได้เคยทำเอาไว้สมัยที่เขาค้าแข้งอยู่ในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ ล่าสุดดร็อกบาก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับทางคานาลพลัสสื่อชื่อดังของประเทศฝรั่งเศส และเจ้าตัวก็ได้ใช้โอกาสนี้ในการร่วมแสดงความยินดีย้อนหลังให้กับทางซาลาห์ถึงสถิติดังกล่าว ผมได้ส่งข้อความไปร่วมแสดงความยินดีกับเขามาแล้วนะ ดร็อกบากล่าว ผมมีความสุขกับเขาเป็นอย่างมาก ในตอนนี้เขาอยู่ในฟอร์มการเล่นที่สุดยอดมาก และผมก็หวังว่าเขาจะเดินหน้าเช่นนี้ต่อไปได้ มันเกิดขึ้นเสมอนั่นแหละ กับการที่รุ่นน้องของเราจะต้องก้าวข้ามผ่านเราไป ซึ่งคุณคงจะจำได้ว่าผมกับซาร่าก็เคยอยู่ทีมเดียวกันที่เชลซีเป็นช่วงสั้นๆ และนั่นก็ทำให้มันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมาก ในตอนนี้ซาร่าคงจะมุ่งหน้าไปสู่สถิติต่อไป กับการเป็นนักเตะแอฟริกันที่ทำประตูได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และผมก็เอาใจช่วยเขาในเรื่องนั้นด้วย ไหนๆก็เปิดประเด็นว่าด้วยเรื่องราวของทางโมฮัมเหม็ดซาร่ากันไปแล้ว ข่าวที่สองของวันนี้ยังคงอยู่กับเรื่องราวของเขาอีกเช่นเดียวกัน แต่ขยับมาดูความคิดเห็นของทางเดิร์กเค้าท์ อดีตหัวหอกจอมขยันของทีมเรากันบ้าง เมื่อเขาได้ออกมากล่าวยกย่องผลงานของซาร่าในตอนนี้ และได้กระตุ้นให้สโมสรทำทุกอย่างที่จะสามารถทำได้ เพื่อต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับดาวเตะทีมชาติอียิปต์หลังเหลือสัญญาอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ไม่ถึงสองปีแล้ว ในช่วงหลังผมได้ดูบอลเยอะเลยนะ ผมได้ดูลีกสเปน และแน่นอนว่าผมก็ได้ดูพรีเมียร์ลีกด้วย ผมได้ดูแชมเปี้ยนลีกและการแข่งขันฟุตบอลยุโรปรายการอื่นๆ แต่สิ่งที่โมซาลาห์กำลังทำนั้นมันน่าทึ่งมาก เขากล่าว เขายิงประตูที่น่าเหลือเชื่อได้มากมาย เขาดูเหมือนกับเป็นเลโอเนลเมสซี่เลยนะ ผมคิดว่าเขาโชว์ฟอร์มได้ในระดับนั้นเลย เมื่อคืนก่อนและตอนสุดสัปดาห์ที่แล้ว เขาทำสิ่งที่สุดยอดมากสำหรับประตูแรกในเกมกับแอตเลติโกมาดริดมันอาจจะมีโชคเข้ามาช่วยเล็กน้อยก็จริง แต่เขาก็เลี้ยงผ่านกองหลังมาได้หลายคน คุณต้องไม่ลืมว่านี่คือหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งที่สุดของการแข่งขันรายการนี้แล้วนะ แต่การที่เขาสามารถเลี้ยงผ่านพวกเขามาได้อย่างสนุกสนานแบบนี้ ในตอนนี้สำหรับผมแล้ว เขาคือนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้ดีที่สุดของยุโรป หากผมเป็นผู้บริหารของลิเวอร์พูล ผมจะทำทุกอย่างที่สามารถทำได้ เพื่อรักษาทีมทีมนี้เอาไว้ เพราะโมซาลาห์เองก็คงจะรู้สึกสบายใจกับการจะได้ลงเล่นร่วมกับบรรดานักเตะที่เขาเล่นร่วมกันอยู่ในตอนนี้ แต่ก่อนอื่นเลย ผมอยากจะเห็นเขาเซ็นสัญญาระยะยาวที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ จากนั้นก็พยายามรักษานักเตะคนอื่นๆเอาไว้ด้วย เพราะนี่คือทีมที่น่าทึ่ง และเมื่อรวมกับสตาฟโค้ชที่ยอดเยี่ยมมันเลยดูดีมากๆมันชัดเจนว่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วพวกเขาต้องดิ้นรนอย่างหนัก แต่ผมก็คิดว่าส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะอาการบาดเจ็บของนักเตะตัวหลักหลายคน ทว่าในตอนนี้พวกเขากลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่งแล้ว พวกเขาคว้าชัยชนะได้อย่างมากมาย และผมก็มองไปที่อนาคตข้างหน้าแล้ว หวังว่าเราจะมีกลุ่มนักเตะที่ยอดเยี่ยมนี้ไปอีกยาวๆเรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สามของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะ และความเป็นไปได้ในการเสริมทัพของทีมเรากันบ้าง ย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว ทีมของเราได้เสียจอร์จินิโอไวนาลดุม ที่หมดสัญญากับทีม และเลือกย้ายไปอยู่กับทางปารีสแซงต์แชร์แมงแบบไร้ค่าตัว ทำให้เกิดกระแสข่าวลือเรื่องการเสริมทัพตามมามากมายแต่ท้ายที่สุดเยอร์เก้นคล็อปก็เลือกที่จะไม่เสริมใครในตำแหน่งนี้เข้ามา และดันดาวรุ่งอย่างฮาวิเอลเลียตกับทางเคอร์ติสโจนขึ้นมารับภาระในส่วนนี้แบบเต็มตัวแทน อย่างไรก็ตามมันก็มีนักเตะคนหนึ่งที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเราตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก็คือยูริทีเรอมองมิดฟิลด์ตัวเก่งของทางเลสเตอร์ซิตี้ที่เหลือสัญญากับต้นสังกัดถึงแค่ปี สองพันยี่สิบสาม เท่านั้นล่าสุดมันก็มีรายงานข่าวจาก ไนน์ตี้ Minutes สื่อชื่อดังที่ได้ระบุว่าทีเรอมองได้ตอบปฏิเสธข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่กับทางเลสเตอร์ที่ได้ยื่นให้เขาพิจารณาไปแล้วทำให้เกิดกระแสข่าวว่าเจ้าตัวอาจจะย้ายทีมในอนาคตอันใกล้ หากปล่อยให้สถานการณ์ล่วงเลยไปถึงช่วงซัมเมอร์หน้า มันก็หมายความว่าเขาจะเหลือสัญญาในถิ่น King Power Stadium อีกแค่เพียงปีเดียวเท่านั้น ซึ่งทำให้เลสเตอร์จะต้องตัดสินใจว่าจะยอมขายเขาแบบตัดราคา หรือจะเสี่ยงเสียนักเตะไปแบบไม่ได้อะไรเลย เมื่อถึงตอนที่สัญญาของเขาสิ้นสุดลง นั่นทำให้ทางมาร์คเวสฟิลด์นักข่าวชื่อดังจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรของเราได้ออกมาเขียนบทความกระตุ้นให้สโมสรฉวยโอกาสดังกล่าวเอาไว้ ในการเข้าทาบทามนักเตะรายนี้มาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ แน่นอนว่าเขาจะเป็นนักเตะที่ตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของประสบการณ์การลงเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกมาแล้ว รวมถึงพรสวรรค์ที่มีอยู่ในตัวอย่างเปี่ยมล้น และสถานการณ์เรื่องสัญญาก็บีบให้ค่าตัวของเขาไม่สามารถถูกโกงจนเกินความเป็นจริงไปได้ ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ สี่ ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูเรื่องราวเกี่ยวกับเกมแดงเดือด ระหว่างทีมของเรากับทีมคู่อริตลอดกาลอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้าง เมื่อลิเวอร์พูลมีโปรแกรมต้องยกพลบุกไปเยือนถิ่นโอลด์ทราฟฟอร์ดของพวกเขาในคืนวันอาทิตย์นี้ โดยทีมของเยอร์เกนคล็อปเป็นสโมสรเดียวที่ยังคงรักษาสถิติไร้พ่ายในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้เอาไว้ได้ ล่าสุดมันก็ได้มีการเปิดเผยออกมาว่าลิเวอร์พูลได้ฤกษ์เตรียมประเดิมใช้ชุดแข่งทีมเยือนลงสนามเป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้ หลังตลอดการแข่งขัน สิบสอง เกมที่ผ่านมายังไม่มีโอกาสได้สวมเสื้อตัวนี้ลงสนามเลย ในช่วงออกสตาร์ทที่สวยหรูของทีมเรานั้น ทีมของเยอร์เกนคล็อปได้สวมชุดแข่งทีมเหย้าสีแดง ลงสนามไปแล้ว สิบ นัด ส่วนอีก สอง นัดที่เหลือก็ใช้ชุดแข่งที่ สาม สีเหลืองลงทำการแข่งขัน สำหรับชุดแข่งทีมเยือนดังกล่าวของเรานั้น ได้รับการเปิดตัวไปตั้งแต่เมื่อเดือนกรกฎาคม แต่นี่จะเป็นครั้งแรกที่นักเตะได้สวมใส่ลงสนามในการแข่งขันอย่างเป็นทางการ อย่างไรก็ตามแม้ว่าในทีมชุดใหญ่จะยังไม่มีโอกาสได้เห็นชุดแข่งทีมเยือนนี้ แต่สำหรับทีมเยาวชนของสโมสร ไม่ว่าจะเป็นทีมชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี และทีมชุดอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ก็ได้สวมเสื้อตัวนี้ลงเล่นในเกมอย่างเป็นทางการไปแล้ว นั่นคือการพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นเดียวกันเมื่อไม่นานมานี้ โดยทีมชุดอายุไม่เกิน สิบแปด ปีของเราสอนบอลปีศาจแดงคาบ้านแบบย่อยยับถึง ห้า ประตูต่อศูนย์เลยทีเดียว แต่ในทางกลับกันทีมชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีของเราก็บุกไปปราชัยต่อทางเรดเดวิล สาม ประตูต่อศูนย์เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา และเราก็คงจะต้องมารอดูกันว่าผลการแข่งขันของทีมชุดใหญ่ในศึกแดงเดือดนั้นจะออกมาเป็นเช่นไร เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ ห้า ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ กลับมาดูควันหลงจากผลการแข่งขันในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับทางแอตเลติโกมาดริดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมากันอีกสักข่าว ในเกมนั้นมันมีประเด็นให้ถูกพูดถึงกันหลายจังหวะ ทั้งการได้ใบแดงของอองตวนกรีซมัน ที่ยกเท้าสูงจนเกือบจะเหมือนเป็นการเตะก้านคอใส่โรเบโต ฟิเมโนเสียมากกว่า รวมถึงการตัดสินใจเกี่ยวกับการให้ลูกจุดโทษสองครั้ง โดยหนแรกคือจังหวะที่มาริโอเฮอร์เมโซไปทำฟาวล์ใส่ดิโอโกโชตาจนนำมาซึ่งประตูชัยของลิเวอร์พูล ทว่าอีกเพียงไม่กี่นาทีต่อมาแอตเลติโกมาดริดก็ดูเหมือนว่าจะได้ลูกจุดโทษบ้าง จากการเล่นฟรีคิกเร็วและโชตาวิ่งเบียดกันจนทางโคเซ่มาเรียคิมิเนสล้มลงไปกองอยู่กับพื้น แรกเริ่มเดิมทีผู้ตัดสินอย่างดานิเอลซีเบิร์ตก็ได้เป่าให้เป็นลูกจุดโทษของทางฝั่งแอตเลติโกมาดริดไปแล้วก่อนจะมีการเช็ค VAR ที่ข้างสนามและกลับคำตัดสินว่าเป็นการทิ้งตัวล้มลงไปเองของทางคิมิเนส นั่นทำให้ท้ายที่สุดเป็นลิเวอร์พูลของเราที่สามารถคว้าชัยชนะมาได้อย่างงดงาม สามประตูต่อสอง แต่ก็ดูเหมือนว่าหนึ่งในนักเตะของพวกเขาอย่างทางโรดริโก้ เดอ พอลจะยังคงมีความคาใจกับการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินในเกมนัดดังกล่าวนี้ ผู้ตัดสินตัดสินใจส่งสัญญาณให้เป็นลูกจุดโทษไปแล้วนะ เดอพอลกล่าว มันมีการสัมผัสกันอย่างชัดเจน และโดยปกติแล้วเมื่อมันมีการสัมผัสกันแบบนี้ VAR ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาแทรกแซงการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินได้เลยนะ อย่างไรก็ตามนั่นกลายมาเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไปแล้วเมื่อคืนก่อนนี้ ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ดีหรือเป็นเรื่องที่เลวร้ายกันแน่ แต่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าใบแดงได้กลายมาเป็นตัวตัดสินเกม การแข่งขันในคืนก่อนนั้นเป็นการต่อสู้กันระหว่างสองทีมที่ยอดเยี่ยมในเกมที่น่าดูชม หากเราเล่นได้แบบนี้มันก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆที่จะหาใครมาล้มเราได้ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ใต้คลิปเลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ